จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ท่านกล่าว ค่ายกลรูปสลักวิญญาณของหมู่บ้านเงือกนี่ จะยึดมันมาด้วยกำลังก็ขัดกับวิถีสวรรค์ หลังจากที่ข้าช่วยเหลือพวกเขาผ่านพ้นวิกฤต พวกเขาจะให้ข้ายืมด้วยความเต็มใจ เพื่อให้สามารถใช้พลังสูงสุดของแผนที่ค่ายกลได้
รูปสลักเงือกปกป้องตระกูลของเราด้วย พลังรูปสลัก กระจายตัว
มันเจ็บ
มันร้อนจัง
เกิดอะไรขึ้น พลังของรูปสลักดูเหมือนไม่ได้ผล
พลังของรูปสลักไม่สามารถช่วยพวกเขาได้หรอ ฮิฮิแน่นอน มันไม่สามารถช่วยได้ นี่คือส่วนผสมที่รั่วเซินถังให้ข้ามา มันก็แค่พิษ ไม่ใช่คำสาปสวรรค์ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าพลังของรูปสลักไม่ได้ผล ข้าคิดว่าคนจากโถงกฎหมายจะมาในไม่ช้า
เป็นไปได้ยังไง ทำไมแม้แต่พลังของรูปสลักก็ช่วยคนของข้าไม่ได้
ฮ่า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 แน่นอน พลังของรูปสลักไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ เพราะว่า คนของเจ้าถูกพิษจากผงเงือกยังไงล่ะ อะไรนะ เจ้าวางยาพวกเขาด้วยผงเงือก
มันลือกันว่าผงเงือกไร้สีและไร้กลิ่น และคนที่ถูกพิษจะทรมานจากการลงโทษของเทพ และไม่มีทางรักษา ไม่แปลกใจเลย ที่พลังของรูปสลักไม่ได้ผล ที่แท้คนของเราไม่ได้ทรมานจากคำสาป แต่เพราะถูกวางยาพิษ เจ้าคือลั่วเซินจากโถงกฎหมาย
เฮ้เฮ้ตาเฒ่า เพื่อหลอกล่อให้เจ้าใช้พลังของรูปสลักไม่ง่ายเลยจริงๆ แต่ในที่สุดวันนี้ข้าก็ทำสำเร็จ
เจ้าปลิดชีวิตชาวบ้านของเราไปมากมาย เพียงเพื่อหลอกล่อให้ข้าคลายผนึกเพื่อใช้แผนที่ค่ายกล เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังของรูปสลัก
ฮ่าฮ่า หลักแหลมนัก 3 ปีกว่าแล้ว และในที่สุดข้าก็เห็นค่ายกลรูปสลักด้วยตาของข้าเอง
น้อย ลั่วเซิน อย่าดีใจเร็วไป หากปราศจากกุญแจรูปสลัก ต่อให้เจ้าคลายผนึกมัน ไม่มีทางที่เจ้าจะเอาค่ายกลมาได้ ฮิฮิ ใครพูดกันว่าข้าไม่มีกุญแจ อาเฉียง เอามันมาที่นี่
นายท่าน กุญแจอยู่นี่แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ